สัก3-4 พันให้เบาบ่ กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทาง3-4 พันนะนั่น
3-4 พันยังไม่ได้ซักเลย
เช็คเช็ค
สวย
มึงไปเบิ้งตอนเนี้ย
ขวดน้ำอยู่ที่ไหนวะก็เป็นช่วงหิวน้ำ
พี่ฟ้าหอมมากเลยตอน
สวัสดีครับ ฟื้นแล้วครับผมฟื้นแล้ว
กินก็จะสวย พอถึงเวลา ไปนั่นแหละ
ก็เลยบ่ถาม
สุดท้ายยายตู่ก็ได้
ขับรถนี่จะจับ GPS ตลอดบ่แม่
จับครับ ไปขอนแก่นผมก็บ่จับครับเพราะมันอยู่ทาง
ขอนแก่นก็เข้าไปโนนสูงนั่นบ่
ไอ้แบงค์มันจับ GPS ตลอด
พี่เอมันเซียน
สวัสดีครับ
แผนที่นะ พี่เอมันเซียนหมายเลขถนน
เออ ไอ้เมีย
รออยู่อะรออะไรเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับ
ต้องไปจับไอ้
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับผมมื้อนี้ครับ
เอมันเซียน
มา พูดคุยทำข่าวกันครับ ตามปกติ
ร้านหมายเลขถนน
หน้าแบบ
เอาบ่ว่าเลยตามชีวิต
สดมากครับ เพราะว่าใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้นะครับ เฟซ เพจผมโดนปิดกั้นนะครับ ไม่ให้ใส่ฟิลเตอร์
ยังพี่เอตะโกน
เศร้าเลยไม่มีฟิลเตอร์เล่นนะครับ
พี่เอ
อ่านป้ายเอาอย่างเดียวนะ
พี่เอทั่วกรุงเทพตามแผนที่เลยนะ
พี่เอกับซูซี่ไปนอนแล้วเหรอ
ยัง
คือเฝ้าเทเดี๋ยวค่อยไป นารานี่
ต้องเรียกแทนมาว่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเพิ่ง โอ้แทบไม่ได้นอนเลยครับวันนี้ มาหอด เมื่อคืนไลฟ์สด เฮ้ยตี ซูซี่จัดการพี่ตีให้ดิ เสียงพี่ตีเข้าไหมครับ
เขาใส่อย่างไร
ผู้สาวโยคะ คนเดียวกันปะเนี่ย คนเดียวกับน้องโยคะไหมครับตอนนี้
เดี๋ยวป้าวิยกโต๊ะนี่ไปเด้
อาบน้ำเย็นแล้วคันหน้าเฮีย ก็จะแบบว่าหน้ามันเย็นแล้วมันแบบหน้ามันเป็นคุยเป็นลอกไปใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่จุนะครับ <laughs> อย่าแซวผมครับ อย่าแซวผม เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ ระเบียบวาทะศิลป์สนุกไหม ม่วนว่าซุ่มเจ้ามักบ่แนวแบบ ซุ่มเจ้ามักสไตล์นี้แม่นบ่ เอานารานี่ดาราคืนเดียวออกจากหัวไม่ได้ ออกจะ งามนะครับผม ดารากรน่ารักที่สุด พี่แม็กบ่ได้มาบ่ EP นี่นะล่ะมาครับมาพี่แม็กมานะ ทำไมไม่ในโปสเตอร์ไม่มีพี่แม็กเหรอ ฮะ ในโปสเตอร์น้องป้อมไม่ได้มีพี่แม็กหรอแบงค์ บอกทักบอกแม่ปุ๋ยให้หน่อยบอกว่าโพสต์โปสเตอร์ไปอ่ะ ลืมพี่แม็กหรือเปล่าพี่แม็กไปนะครับผมพี่แม็กไปเหมือนเดิม พี่ตีอยากคุยกับแฟนคลับ ไอตีมันอยากทักทายคนนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ เชิบเชิบ พรุ่งนี้แล้วนะครับเสียงอ้อนวอนแฟนของเรา ก็แป๊บเดียวเนาะ มีเวลาเตรียมการแป๊บเดียวใครเนี่ยแต่มีคนซอยหลายซื้อได้นี่ผมเนี่ยประสัน ปวดหัวแย่เลย ไม่งั้นปวดหัวแย่เลยนะครับ
ไปไล่สดนี่เขา
ปักหมุดของวันวิสา โอเค เอาขึ้นมาขึ้นนะบัดนี้ อ๋อขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นยัง อ๋อไม่ขึ้นอ๋อทำไมผมปักหมุดไม่ได้นะ ปักหมุดไม่ได้นะครับผมล่าสุด อ๋อได้แล้วนะครับปักหมุดได้แล้วโอเคมวนคักสนุกมากเลย เอาคือขั้นขาขั้นหนาขั้นโตไปทั่วแต่ว่า อาบน้ำเย็นไง ช็อตเมื่อกี้อะ ช็อตเลิกพุงเมื่อกี้อะซูซี่อะ
ค่าศิลปินค่าทีมงาน
สนุกมากเมื่อคืนขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ ชอบนะครับ พวกเขาแกเต็มที่ครับ จัดเต็มนะครับผม ผมไม่ได้จัดเต็มนะคอสตูมผมอะจัดเต็ม
กูมา
ซูซี่ไป
โอ้
ไม่มีคนยืนเฝ้ามันก็นั่นแหละไม่มีคนพูดคุยกับมัน
เอาหมู
เอาหมูไปล่อมันนะ แต่คืนนี้
ตี
จะบอกยังไงดีตอนที่ผมแต่งชุดดาราคืนเดียว บอกกล้ายังออกจากห้องด้วย อยากอายแห้ง ในห้องแต่งนั่งแต่งอยู่ กับน้องนะครับกับหมูหยองสองคน บอกกล้ายังออกห้องส่องเบิ่งเจ้าของในกระจก อยากอายหมู่กัน <laughs> หวานมากครับเมื่อคืน มักอายน่ารักหลายขอบคุณครับโอ้ขั้นขาเว้ย อาบน้ำแล้วแม่ทับอาบน้ำเย็นแล้วคันขา
ไม่ก็ได้เลยอะ
เมื่อคืนน่าราสวยมาก <laughs> แม่แต่คืนนี้ท็อปแต่งเป็นผู้หญิงงามป่ะแม่
เอาไปถึงเขาก็
ฮะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะ รอในกลุ่มแล้วครับทำงานบริษัทนาราจัดวันจันทร์ยังไงก็ตามครับขอบคุณนะครับ สำหรับเสียงอ้อนวอนแฟนนะครับมื้ออื่นแล้วเด้อผมอยากประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนนี้ว่า ตอนนี้แอดมินผมกำลังทำงานนะครับกำลังทำงานอยู่เพิ่นบอกให้ผมไลฟ์สดประชาสัมพันธ์บอก แฟนๆบอกทุกคนที่คิดว่าจะซื้อตั๋วพรุ่งนี้นะครับว่าให้เฝ้าซื้อตั๋วตั้งแต่ตอนนี้ครับผมเพราะว่ามื้ออื่นนี่ แอดมินอาจสิดึงเข้าช้าคือจั่งแบบ EP ที่แล้วเราอาจจะแบบว่าเกิดปัญหาได้เข้ากลุ่มช้านะครับ พอเข้ากลุ่มช้าเสร็จปุ๊บ ก็สิอาจสิพลาดโชว์ในช่วงแรก เบิ่งย้อนหลังกับเบิ่งสดๆก็บ่คือกันนะครับ เมื่อคืนสวยมากครับ <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็เป็นเขินๆอยู่ครับเขินเจ้าของ บุงาสวยมาก น้องสวยขอบคุณครับ ชอบที่ทุกคน ชอบนะครับในคอนเทนต์นี้ที่ทั้งวงทั้งระเบียบทั้งพี่แม็กทั้งเอ็มออนทั้งผู้ใหญ่เพิ่นคิดขึ้นมาว่า อยากให้แฟนๆได้เบิ่งอย่างที่แปลกใหม่ จากอันเก่าเพราะว่าคันสิได้ฟังลำม่วนๆฟังลำใส่ชุดเพลงเป็นทางการนี่เราก็ได้ฟังอยู่แล้วทางหน้าเวทีนะครับเนาะ
แม่ปุ้ยบอกว่าลืมบ่รักให้น้องแก้ไขให้
ลืมอ๋อ รับชมจากเกาหลีซื้อตั๋วแล้ว10ใบขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับผม <laughs> ขอบคุณแม่แดงมากครับสำหรับเมื่อคืนนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกๆท่านนะครับที่โอนมาให้กำลังใจผมไม่ว่าจะเป็นบ้านฮัก ท็อปนรากรนะครับบ้าน NRKFC นะครับบ้านต้อพี่ต้อน้องนะครับต้อพี่ต้อน้องนี่คือบ้านคู่กับ บ้านกำลังใจคู่กับ น้องหมูหยองนะครับผมแล้วก็ขอบคุณบ้านผู้บ่าวคุมวัดครับผม บ้านใหม่ๆนะครับแล้วก็ขอบคุณบ้านคู่ท็อปบีบีนะครับแล้วก็ขอบคุณ แม่แดงจากสปป.ลาวนะครับเมื่อวานโอนมา ให้กำลังใจแล้วก็แม่น้อยจากไต้หวันอีกนะครับ แล้วก็มีอีกบ่รู้ผู้ใดนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งไลฟ์สดผ่านอัน พี่แม็กครับผมเบิ่งไลฟ์สดพี่แม็กแล้วเห็นผมก็เลยขอเลขบัญชีโอนมาให้อีกนะครับ ผู้ใดอีกเนาะบัดนี้โอนมานี่พี่อาร์มนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆแอดมินในบ้านทุกคนนะครับที่ช่วยกัน รวบรวมมือในแต่ละบ้านนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับขอบคุณบ้านทุกๆบ้านนะครับที่ รวบรวมบัตรฟรีแล้วก็บัตรคนละครึ่ง แจกนะครับในไลฟ์สดของระเบียบวาทะศิลป์ที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับมื้ออื่นนี่นะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นไลฟ์สดของผมเองเป็นไลฟ์สดหน่อยของผมนะครับส่วนตัวของผมคือ เสียงอ้อนวอนแฟนนะครับ EP นี้มันเป็น EP ที่5แล้วนะครับที่ ผมจัดไลฟ์สดขึ้นนะครับผม กะ อยากให้แฟนๆ ซื้อบัตร จองตั๋วตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ลิงก์ที่สามารถซื้อบัตรได้คือลิงก์ที่ผมปักหมุดอยู่ณตอนนี้นะครับ มันขึ้นบ่น้อบัดนี้มันคือบ่ขึ้น รบกวนแม่ปุ๋ยเอาเพจคอมเมนต์หน่อยครับแบงค์บอกแม่ปุ๋ยเอาเพจมาคอมเมนต์หน่อย รอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้อง ตีหมวยเฮาอะไรเนี่ย แม่ย่านต้อน้องรอดในกลุ่มแล้วครับผมขอบคุณมากครับ เหมาบัตรเหมาบัตรอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ ใครที่จองเหมาบัตรกับผมไว้นะครับคนละ5ใบ10ใบนะครับ แล้วที่นี่บ่ทันได้โอนมานะครับ ผมอยากให้ ทุกคนเคลียร์ยอดเหมาบัตรตั้งแต่ตอนนี้ได้ครับเด้อมื้ออื่นเช้าผมสิได้ให้แอดมินนี่แจกเพิ่นแต่เช้านะครับเนาะเพราะว่าคันว่า มาเหมาบัตรซอยมื้ออื่นนี่อาจสิแจกบ่ทันนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจทุกคนคือศิลปินมืออาชีพอีหลีขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆ แค่แฟนๆสนุกก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำไลฟ์สดแล้วนะครับ แม่มันเป็นเพราะอะไรมันเห่าอ่ะแม่
หมวยหมวยมานี่ หมวยหมวย
เด็กๆเห่าอะไรกันแม่
เห็นหมาอยู่ข้างนอก
อ่ะ ไลฟ์สดค้าง
หมาหลายตัว
ล่าสุด
คุมบัตรก็ยังตีแล้ว
คุ้มวัดกันจังสิละมาวัดกันหลายบัดนี้โอ้ยเนาะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้วนะครับล่าสุด
ย้อนมาแต่
สงสัยตื่นพี่เตียง วันนี้เหนื่อยมากครับเหนื่อยจริง มาหอดบ้านประมาณ เมื่อวานนี้มาถึงบ้านประมาณ6เกือบ6 โมงเนาะ ก็6 โมงนั่นแหละ กว่าจะอาบน้ำล้างหน้าได้นอนก็6:30ตื่นประมาณ10 โมงกว่าถึง11 โมงนี่นะครับตื่นมา เมียนบ้านซอยแม่ครับมาขนของขนหยังออกมานี่เห็นปะ พวกของในบ้านเยอะมากครับผม มันหลายโพดจนว่าบ่มีหม่องสิย่างแล้ว <laughs> ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะแบงค์เอาโทรศัพท์มายืมดูคอมเมนต์หน่อย คือจังคอมเมนต์ค้างนี่ขึ้นไหมของกู
โอ้ย
ขึ้นนะ
เนี่ยของกูไม่ขึ้นเลยดูดิ
ก็ไลฟ์ใหม่เลย
เนี่ยไม่เห็นขึ้นเลย
เท่าไหร่เอง
ซื้อแล้วซื้อแล้วใช่ไหม ธนาคารอะไรนะครับ ทักถามทางเพจได้เลยนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ แอดมินก็กำลังทำงานอยู่เข้าไปซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยขันไปซื้อมื้ออื่นจอๆเนี่ยอาจจะแบบ เขาคุ้มซ่าอีหลีครับ บัตรเพียง99 บาทนะครับคือนอนหน่อยแท้ กะต้อง ตื่นมาซอยงานแม่นะครับก็เลยได้นอนหน่อยเดี๋ยวมื้ออื่นกับผมไปไลฟ์สดแม่ก็สิตัดต้นไม้ตัดอยู่บ้านไหนจะต้องซ้อมเพลงอีกนะครับซ้อมเพลงแล้วก็ประสานงานกับพี่ๆศิลปินพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับที่สิไปซอยมื้ออื่นครับผม ก็ได้ 5,000 EP นี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับผม เนี่ยครับผมเพิ่งเห็นคอมเมนต์นะครับเพราะว่า ในโทรศัพท์ผมคอมเมนต์บ่ขึ้นครับ เพจนี่อาจจะ หนักอยู่นะโดนปิดกั้นหนักอยู่นะ <laughs> ผมคิดว่านะ ป้าป๋าให้กำลังใจสอบหน่อยโอเคครับสู้ๆครับตั้งใจสอบ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับใช่ครับคอมเมนต์อะขึ้นในของคนดูของพวกคุณทุกคนนะครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นหน้าจอผมตอนนี้ ผมก็เลยเอาโทรศัพท์บักแบงมาอ่านคอมเมนต์ครับปื้ยบึง สอนเคสโทรศัพท์เนาะ สอนเคสโทรศัพท์ไอ้แบงค์ไปเฮ
เบนจี้พาไปซื้อ
รอในกลุ่มแล้วพี่นาราสู้ๆครับเอกคนหล่อขอบคุณนะครับ ศิลปินรับเชิญของเรา EP นี้นะครับนั่นคือ หัวหน้าบอยศิริชัยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนางเอกเชอรี่ปิยพรนะครับ แล้วก็มีนางเอกหน่อยของเสียงอ้อนวอนแฟนนะครับ น้องยิ้มสมฤดีนะครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้กับคนออกข้อสอบหน่อย ขอเลขบัญชีด้วยเข้าใหม่ ขอเลขบัญชีเหรอครับ ลิงก์ผมปักหมุดไว้ด้านล่างแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ปักหมุดเรียบร้อยแล้วครับ สามารถ เข้าไป ในลิงก์ที่ผมปักได้เลยตอนนี้ครับผม เคสหวานเคสไอแบงค์ เคสไอแบงค์ สู้ๆนะพี่ท็อปคุณหมอซอไปด้วยไหม ไม่รู้ว่าบีบีจะไปหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ เอาตลกสาวไรตัวมาพี่เทียนมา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 ไปม่วนน้ำกัน สวัสดีเสียงอ้อนเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับผม ซื้อมืออื่นท่านบอท่านอยู่ครับแต่ว่าคันเป็นไปได้ก็อยากให้ซื้อตั้งแต่มื้อนี้แล้วเนาะ
เลื่อนเวลา
ก็สอบพรุ่งนี้ทันบอเอ้าคอมเมนต์ดีเลย์แล้วนะครับผมล่าสุด อ่านพี่เนี่ยอีกแล้วนี่ อ่านพี่เนี่ยอีกแล้ว <laughs> เข้าไปรอกลุ่มแล้วขอบคุณครับ เรียนออนไลน์เอ้าทุกวันนี้เขายังมีเรียนออนไลน์อยู่เหรอ
มีตัว
สวัสดี แม่แม่พี่พี่บ้านฮักติงลี่เข้าไปรอหลายคนแล้วนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณแฟนคลับบ้านติงลี่ด้วยครับ เมื่อคืนพี่ท็อปสวยมาก <laughs> ธนาคารอะไร มีหลายบัญชีหลายธนาคารนะครับสะดวกโอนธนาคารไหนสามารถทักเข้าไปถามแอดมินในเพจในข้อความได้เลยครับ เพจไม่แจ้งเตือนเลยใช่ครับเพจช่วงนี้เพจโดนปิดกั้นเพราะว่า มีการขายบัตรเยอะนะครับ เธอพี่หลงทางหาทางออกเธอไม่ได้น่ารักผู้น่ารักโอ้ยคือว่าดีนะครับ กินข้าวเรียบร้อยครับผมยอดต้อง 5,000 บวกแน่ๆ EP นี้เพราะหลายคนตื่นเต้นตั้งแต่ประกาศ วันแรกแล้วฮะคือว่าดีแท้
โอ้
รอบที่แล้วเอา ซอแอนมานะครับรอบนี้เอาพี่บอยมาสัมภาษณ์สักหน่อย ทักไปหาไผ่มาซอยน้องอยู่ เสียงอ่อนว่อนแฟนนี่ ตกลงเร็วมากครับเหมือนอยากมาเคลียร์อะไรป่ะเนี่ยพี่บอยอ่ะ มันอยากมาเคลียร์อะไรป่ะเนี่ยบอส <coughs> เสลียดตันคอ ตามบอสบอยขอบคุณครับแฟนคลับบ้านพี่บอยแฟนคลับบ้าน AB ก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามารอในกลุ่ม เยอะแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> น้องโยคะนะ EP นี้คุณหมอบีบีรับเชิญ คุณหมอบีบียังไม่ขึ้นนะครับแต่ EP หน้าหรือ EP ต่อๆไปก็ไม่แน่ครับ เพื่อนหัดลองเพลงอยู่ครับ ตามบอสบอยเอ้าผมดีเลยนั่นนี่ พี่ท็อปน่ารักก่อนน่ารักขอบคุณครับซื้อทุก EP เลยนะครับ นารานี่ <laughs> น่ารัก ไอ้น้องนารานี่ อันนั้นคือน้องสาวผมนะครับ แกล้งพี่บอยหนักๆแบบเจอเลยครับพี่บอยเพราะว่าผมเป็นคนทำสคริปต์นะครับ มื้อคืนค่อยซื้อมื้อนี้แหละครับ อยากให้ทุกคนไปรอนาราในกลุ่มนะ EP ที่แล้วระบบธนาคารมีปัญหาใช่ครับระบบธนาคารผมมีปัญหาสุดท้ายจริงๆทุกเกือบทุก EP เลยนะครับ นางเอกเสียงอ่อนชอบดูท็อปมากๆของเจเข้าไม่ได้ ขอหอมแก้มคนด้วยเนาะครับอยากหอมแก้มเสียงจิ้งหรีดดังมากใช่ครับ บ้านผมค่อนข้างจะบ้านนอกนิดนึงนะครับ บ้านค่อนข้างจะอยู่ ไกลกับ เมืองนิดนึง ผมดูเหนื่อยๆไหมทุกคน ทุกคนว่าผมดูเหนื่อยๆไหม อยากเชิญป้าป๋า มาซานรับบ้างจางโอ้ยคันมีโอกาสก็สิได้ไปอยู่ครับ สวัสดีครับเต้าไปไหนเต้าอยู่บ้านครับตอนนี้ผมอยู่บ้านผมที่สีคิ้ว เพราะเมื่อคืนไลฟ์สดเสร็จแม่บอกว่าให้มาซอยเมียนบ้านแน่เพราะว่า สิ ของในบ้านมันหลาย ก็เลยกลับมาช่วยแม่นะครับ ดูเหนื่อยๆเพลียๆเมื่อยอีหลีครับผมเฮ็ดงานเบิดมือเลยมื้อนี้ กับซุ่มน้องๆซุ่มไอ้แบงค์ ไอ้ตี ไม่เห่า เสียงมันเข้าโทรศัพท์พ่อนี่ ดูเหนื่อยๆบ้านนอกตัวไหวตัวมันเด้อเคลียร์กันเองกับพี่บอย
จำไป
<laughs> เคลียร์กันเองกับพี่บอยครับผม รอคุณหมอมาขึ้นเสียงอ้อน EP ไหนก็จะรอวื้อว่าดีนะครับน่ารักมาก มาบ้านเข้าได้ไหมครับเอ้า <laughs> คือเสียงผมไปนั่นนะครับบ้านเข้า รีบซื้อนะวันนี้จะได้เข้ากลุ่มเร็วๆขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ หน้าผมดูเหนื่อยๆแบบไม่สดชื่นใช่ไหม ผมเพิ่งอาบน้ำเลยเนี่ยอาบน้ำเพื่อแบบว่าปลุกตัวเองให้สดชื่น หรือว่า เป็นเพราะไม่มีฟิลเตอร์ทำให้หน้าผม ไม่สดใส <laughs> แสดงว่าฟิลเตอร์นี่สำคัญอยู่นะครับฟิลเตอร์นี่สำคัญมากอยู่นะคิดว่านะ รอน้องๆซื้อแล้วครับดูเหนื่อยมากพักผ่อนเยอะๆ พรุ่งนี้กลัวธนาคารมีปัญหาเพราะวันสิ้นเดือนจริงๆครับผม ไลฟ์สดผมนี่สิครบรอบมาสิ้นเดือนวันเลขออกอะไรประมาณนี้แหละครับนี่คือไลฟ์สดของผมนะ <laughs> เอาไมค์ออกจากปากหน่อยโอเคครับผมขอบคุณครับที่บอกนะครับ น่ารักน่ารักมากหล่อหน้าใสแทบพระเอก จริงเหรอครับผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะเนี่ย หน้าแบบสดสดอย่างเงี้ยครับ เพิ่งอาบน้ำขึ้นเลยนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะครับ ฟิลเตอร์ช่วยได้ครับทุกวันที่ผมดูสดใส ดูไม่เหนื่อยไม่เพลียเพราะว่าอาจจะเป็นว่าฟิลเตอร์กัน <laughs> ใช่ครับพูดถูกครับ มันเป็นหน้าตาของคนนอนน้อยครับ แต่นอนนะ ขอ CF ชุดดาราคืนเดียว <laughs> ผมซีเราให้ฟัง เมื่อวานใช่ไหมครับ พี่ผมกับหมูหยองมานั่งถ่าพี่อันเป็นคนแต่งหน้าให้ผมกับหมูหยองนะครับ มานั่งถ่าอยู่ในห้องน้อย เพราะว่าพี่อันนัดผมสองคน4 โมงเย็นใช่ไหม ผมก็ไปนั่งถ่า บัดนี้ก็ ให้ไปเฮาไปคอยซอยขนสุด บัดนี้สุดเพิ่นก็ใส่ถุงมาเนาะบ่ให้ไอ้ใส่ซองมาบ่ให้เฮาฮอดเบิ่งว่าสุดเป็นจั่งใด ย้านเฮาอยากอายบ่กล้าใส่ ก่อนวันงานผม กับหมูหยองก็คุบถามว่าพี่จะแต่งพวกผมเป็นยังไง สิให้พวกผมใส่ชุดจั่งใดเนาะครับแต่ผมย้ำ ไป
โค้งอ่ะไป
<laughs> ผมย้ำแล้วย้ำอีกว่า
ได้เฮ็ดทาง
ขอร้องว่าชุดที่ให้ผมใส่อย่าเปิดไหล่นะครับ <laughs> เพราะสันไหล่ผมใหญ่มันสิบ่คือแม่ยิงผมว่าจั่งซี้ <laughs>
ที่
เราก็เลยไปตัดเสื้อที่มัน
พวก
คลุมขึ้นมานะครับ
ยกไป
แล้วก็เฮ็ดผมมือ
เราอยู่คนละ แล้วควบได้แล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ควบเลยครับ
พักผ่อนด้วยนะนาราเอาภาพ
ทางเนี่ย
นาราออกจากหัวไม่ได้เลย
ถนนอยู่กับรถมันแล่น
<laughs> น่ารักใช่ไหมล่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ <laughs> คืนนาราสวยมาก เดี๋ยวซื้อขอบคุณครับ ใครที่สนใจอยากซื้อบัตรเสียงอ้อนวอนแฟนในวันพรุ่งนี้นะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ ในลิงก์ที่ผมปักหมุดด้านล่างนี้ ไม่งั้นก็สามารถซื้อผ่านเพจเสียงอ้อนวอนแฟนแฟนเพจได้นะครับ รับรองว่าม่วน สนุก
พยายามแบบ
เช่นเคย คอนเทนต์บ่ซ้ำกันบ่ซ้ำทั้งใด
ที่แรกมันหมดเลย
เป็นคอนเทนต์ ในแบบของผมเองนะครับ ศิลปินรับเชิญก็ มีแต่คุณภาพนะครับ มีแต่ระดับตำนานระดับ
เล่า
โอ้กะเก่งซุคนล่ะ เพราะว่าออกงานกันมาหลายงานแล้วก็สิเข้าขากันดีครับ
สอง
<laughs>
ที่จะ
สู้ๆนะครับ น่ารักขอบคุณมากครับ
มีของมีสิ่ง 20
รักนาราเสียงอ้อนขอบคุณครับ เมื่อวานชุดก็สวยทุกชุดหน้าก็หวาน แต่ผมใส่ชุดไทยบ่คือเนาะว่า สันใหญ่ว่าซั่น เมื่อวานชุด <laughs> สู้ๆเด้อน่ารักขอบคุณครับ
มา
แต่เมื่อคืนสวยมากจริง <laughs>
ขาย
สวยทั้งเต้าพี่เต้าน้องครับ
โอเค
บุงหากับรุ่นนี้สวย
ใส่
ซุ่มเจ้าคือสีมากเนาะ
ตัวนี้
ซุ่มเจ้านี่ซุ่มเบิงนี่คือสีมากเนาะ แต่ว่าเจ้าถามซุ่มพวกผมใส่ผมอยากอายกันวะ <laughs> บอกเลยว่ามากนะครับ อยากอายมากนะครับ บอกเลย
ไม่เป็น
เอาแบบหล่อๆเด้อครับ อยากฟังดาราคืนเดียว เบ้อ
ใส่กล่อง
คือจะคือกว่านี้ถ้าใส่ส้นสูงเหมือนเพื่อน โอ้ยให้ผมกราบแล้วครับ คือยากแห้งในการใส่เกิบส้นสูงนี่ ภาษาใส่เกิบล่ำผมก็ยังแบบ
ก็
ยากแล้วเด้ยากนี่ เมื่อวานผมไม่ใส่รองเท้าส้นสูงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงดาราคืนเดียวหรือว่าเป็นชุด
อะไรรถ
ในละครเพลงนะครับ คือแบบว่า
แล้วมันไม่ได้
คันใส่คือสิล่มครับ คือสิยางยากแห้งบอกเลย
มันมี
ล่าสุดน้องโยคะเต็ม TikTok ไปหมด
ออกรถ
<laughs> นอนให้เพียงพอนะครับ ระวังจะเป็นหมีแพนด้าบ่ทันแล้วล่ะมั้งครับ ซื้อบัตรแล้วขอบคุณครับ ผมต้องเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอ่านคอมเมนต์นะครับ เพราะว่า เครื่องของผมนี่
โหลดเฟซ
คอมเมนต์บ่ขึ้น
ก่อนที่
หัวบ่ขึ้น
ที่เราจะสูดเราเป็นนักขอรัก
แต่ผมก็ยังหัวเจ้าของนะครับ ภาษาอย่างซุ่มเจ้าสิบ่หัวผมเนาะ
จะสูดข้างมาแล้ว
วันนี้ก็จะนอนเร็วนิดนึงครับ เพราะว่า วันนี้พักผ่อนน้อยมากจริงๆนะครับ
ลองเปิด
น้อยแบบ
ก็แบบ
น้อยๆอย่างเงี้ยครับ
ปูปู
นอนประมาณ4 3 3 4ชั่วโมงอยู่4 ชั่วโมง
ไว้ก็ปีนเอาไว้คุณนะ
6โมงกว่า
หลังแคบ
4 ชั่วโมงอยู่นะ4ชั่วโมงอยู่ครับ
ผู้หมูแหละ
ถือว่าเยอะไหม4ชั่วโมง
แบบมันเป็นออโต้
ตลกเกือบเจ้าแห้ง
มันเกียร์ออโต้หรือเกียร์ออโต้
จักเสียไปทางไหนเกือบนี่
พุ่งปื๊ด
เกือบคู่ที่ผมใส่ได้ขึ้นนี่ ใส่ชุดไทยแล้วสวยมากจริงไหมเนี่ย <laughs> ชุดใหญ่ดาราคืนเดียวสวยมากวื้อ ซื้อบัตรตอนนี้จะให้พระเอกยิ้มหวานให้จ้ะ <laughs> เพิ่นบ่ซื้อบัตรผมก็ยิ้มคือเก่า พรุ่งนี้รอดูนาราพี่บอยฟ้อนงามๆขอบคุณครับ แต่รองเท้าเจ้าหญิงเมื่อคืน รองเท้าแตะ มักมักมืออื่นจัดให้แน่เด้อขอบคุณครับ บอสเสียงอ้อนเอาอยู่ทุก EP ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจมากๆ <laughs> แต่สะออนความงาม ซุ่มเจ้านี่คือสิมากหลายเนาะ คือสิมากแฮง เบิ่งจากคอมเมนต์คอมหยังแล้วนี่ คือสิถูกใจซุ่มเจ้าคักแล้วเนาะ เคสโทรศัพท์อันนี้เป็นโทรศัพท์เคสโทรศัพท์ไอ้แบงค์นะครับ สวัสดีครับต้อพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ จิ้งหรีดเป็นตาหลายยังวะเอามาขัวกินได้วะเนี่ย เอามาขัวกินได้บ่จิ้งหรีดนี่ฮะ เหนื่อยมากนะครับวันนี้ ว่าสิบ่ไลฟ์สดแล้วนี่ว่าสิบ่ไลฟ์สดสิท่าไปไลฟ์หน้างานตอนซ้อมตอนหยังมื้ออื่นแต่ว่าพี่ๆแอดมินบอกมาว่า ไลฟ์สดแจ้งแฟนๆหน่อยเผื่อแฟนๆบางคนแบบว่า ยังแบบว่านิ่งนอนใจบ่ทันฟ้าวซื้อบัตรให้ซื้อตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่ามื้ออื่นมันสิมีปัญหาอีกเดี๋ยวมันสิช้าอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยแบบรีบนะครับ ใส่ชุดไทยแต่ถ้านั่ง <laughs> ผมลืมข้าวครับผมลืมตัวนะครับพี่แต้วก็บอกนั่งดีๆเนี่ยนั่งดีๆเนี่ยอย่างนั้น เข้าใจความแบบว่าเวียดนามนั่งนี่แล้วมันแบบว่า มันเหมือนเกร็งนะครับมันเหมือนแบบต้องเอาขามาหัวเข่ามาชนกัน <laughs> อีหลีเด้ กำลังมาเบิง
กินข้าวแล้ว
ครับผมพระเอก เหมือนน้องเวียงยาม <laughs> โอ้ยอย่าว่าครับผมเพิ่นงามกว่าผมหลายครับผม งามถึกใจอีหลีอะ ถึกใจคักถ้าเบิ่งนาราแต่งเป็นแม่
แซ่บ
<laughs> โอ้อย่าหาให้ผมเฮ็ดอีกเด้อครับผมอยากอายละ
ไปบ่ลองเลย
แต่ว่านี่ผมเขินบักคัก
เป็นไงได้จ้ะ
ผมตื่นเต้นบักคักจนว่าเหงื่อมือเหงื่อตีนผมไหลก่อนขึ้นเวทีนั่น
ไปครับเป็น แค่ผมออกไปตลาดผมยาก
อีหลีครับ พรุ่งนี้นารามาเปล่า อะไรเนาะ
แต่ก่อนน่ะคือ
ต้าบอกว่าเดี๋ยวถึงบ้านจะช่วยไลฟ์ขายบัตรครับโอเคครับเดี๋ยวให้เต้าพี่ไลฟ์ก่อนนะครับพอพี่เลิกไลฟ์ปุ๊บก็ให้เต้าหยองไลฟ์ต่อนะ <laughs> รีบซื้อนะเข้ากลุ่มเร็วๆขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ต้องอายหรอกสวยมากนะ สู้ๆนะครับนาราวันนี้นอนในวันนี่แหละครับผมไลฟ์สดประชาสัมพันธ์บอกทุกคนเสร็จผมก็จะนอนละ บ่โดนครับบ่โดนมื้อนี้ สิฟ้าวนอนจักหน่อยนึงอยู่ครับ เอาล่ะ โอเคครับผม มื้อนี้ผมขออนุญาต ไปพักผ่อนก่อนเด้อทุกคนผมนอนหน่อยแห้งเพราะว่า เดินทางเมื่อวานมาถึงบ้าน6 โมงนะครับ นอนตื่น10 โมงครึ่งมาซอยแม่เมียนบ้าน จนวันค่ำอีหลีครับนี่บ่ทันเมียนแล้วเด้อนี่ เอาของมากันฝนไว้เพราะว่าของที่เอาออกมานอกบ้านที่ รอแจกญาติๆที่เพิ่นสิมาเอาไปใช้นี่ เพิ่นบ่ทันได้มาเอา เหนื่อยมากวันนี้ ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับเมื่อยอีหลีครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้าไปร้อยเอ็ดอีกนะครับ ยังไงก็บ๊ายบายนะครับฝากในเด้อฝากให้ผู้ใดสะดวกผู้ใดพร้อมก็ไปซื้อบัตรจองตั๋วตั้งแต่ตอนนี้เด้อครับเด้อเพราะมื้ออื่นนี่คันมีปัญหาทางแอปทางการโอนเงินขึ้นมานี่ มันสิยากและมันสิช้านะครับเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเสียงอ้อนวอนแฟนใน EP ที่ 5 ในครั้งนี้ด้วยครับ
นี่แต่ไอ้ง่วงนอนในที่นอนเลย